ชีวิตแม่ดุกอ่อนพี่น้องเลยเข่าจำประแด็กเลี้ยงลูกกระน้ำดิกินข่าวกกินข่าวแนวแซ่บแซ่บเลี้ยงลูกไปน้ากินข่าวกับเข่าวเพิ่นกับจำประเด็กปลาซิวหน่อยพี่น้องเลยดูกระชันบืนใช่บ่อยากบ่มันกะฉิมีเหื่อมีแห้งเลี้ยงลูกอยู่บ่เนาะกินเข่าวจำประเด็กพี่น้องเลยมามกินข่าวจำประเด็กกันกินมูนแดงดูกระชันบืนใช่ เปโม้ยเนาะอยากน้ำแซ่บไปดูละกลับทักทายสบายดีเด้อป่าดูเงยเนาะโดยสบายดีตอนบ่ายสองโมงเกือบสามโมงแล้วเนาะไกลสิพอไปรับไอ้ตากับน้องซื้อแล้วป่าดูเงยเนาะเมื่อวานนี่แม่ตุ๊กกำลังถ่ายคลิปลงให้พี่ให้น้องเบิ่งเลยเนาะมาเมื่อนี้กลับมาถ่ายอยู่เฮือนใหญ่กับหลานพี่น้องเลยแม่กินข้าวอะ้รชอมแม่เป็นตายดีตนน้าแจักดีตนแม่จักสิดีตนลูก มาดูล่ะเออบอป้าขึ้นมาก็เห็นง้มเท้าง้มเท้าอยู่นี่อยาบออืมเรนยังกอยากน้ำดอกขืนนะบ่ดูกินยังกินยางเลยานี่ยชงขาดว่าอะไรแม่แล้วกะผู้ขาดว่าแต่กระแบบแต่คือบาปแล้วบ่ลูกล่ะกำแพงเอออยากกินข้าวนะแม่บ่ลูกอยากกินข้าวจ้ำปลาแหลกบ่ผมมีนังกินจักทิกินไม่ช่งบ่ลูกจ้ำปลาแหลกเนีมากินไว้นั่นเด้ วัสดีป้าลุจงจย่ลูกัสดีเดอ้อฮะพังเพลงเฉยนี่บ่รุษไอ้ลอกเข็ยนไงหนึ่งพังเพลงหนึง่งหนอนเข็นได้หิวขึ้นหิวลงอยู่ไปเลียนปากอารมณ์ <c oughs> ป้าหิวขึ้นไหมเพิ่นเมื่อกี้นี่เอาลงไปาพูดกับหิวลงไปน้ำ,นำแหน,นมปากแม่นะมาพี่ลูกมาน้ำป้ากมั้ยมียุงมาเด็กเด็กเด็กใช่ใช่เอาหนีตีนจ้านี่ตีน มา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 มปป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 นอนตื่เดียวนอนแดียวตื่นแคาเดียวตื่นออกพี่นอนน่ะบ่ใหญ่เนอะบ่นี่เขาได้น้อยนี่โอ้มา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 ลงมามามาอุ้มพก่อนพี่นอนเฮ้ยสบายดีบุตรหายเลยพี่นอนเลยเมย์พอดินเก่าโดนหเยีลยมาตะดินบ่มาตดินอยู่อันดดดดดเขดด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  ใช้ด็กฮุ่นฮุ่นลดนะเออลดจะหน่อยป้าไปรับไอ้าตากะเพื้อเชิญเนาะหูนนะุเนาะยากาศฮ้อนห้อนพี่น้องไอ้เมื่อนี่กะหลังจากหนาวมาได้จักาทิดหนึ่งเนะาะฮ้อนชงมื่อชงมือ,มอสามมือนี่แหละอากาศเริ่มฮ้อนอีกแล้วจีเดินหายฮ้อน,อนแล้วแต่กะวันนี้เดาอฮะกะาสีฮ้อนเนาะหนาววันหนึ่งนะี่พี่น้องไ,ไ,ไอ้เมืเ้อนี่กะ เวไปหน้าเม็ดตุย้ยเอ้ยนิ้วไอ้วินไข่พี่น้องเอ้ยเป็นไข่บะชองเลยแล้วพูดพูดมิตรคนเป็นไข่เป็นไอไอ้เตอร์กับไข่แน่แน่ื่อวานนี่ไอเตอร์ไข่พี่น้อ,เนองเอ้ย,ย,เยเปไปถ่ายคลิปลงให้ป่าลุงเบิง่งนะหนูมีเวลาถ่ายคลิปเลยวันนี้จังหน่อยกะสีเตรียมตัวออกไปรับทางน้องเชืไอ้ตาเพูดนเดน็กไปก่อนเด็ดหอนเด็ดนันดนนดนน่งรถจักรไปกะ เอาเสือแขนยาวห่มให้เพื่อนพี่น้องมันอันนั้นมันแดดแห้งเนอะแดดแต่ห้อนลมตีมาใช่อู้ใช้ดูล่ะใช้อุ้ยอุ้ยอุ้ยขี่หายนี่นะห่ายอยากกินข้าวน้ำแม่บลูบออะได้ได้ขับตาหยุบได้เลยได้เงามแท้ห์นี่แม่เบยแม่เบยแม่เบยแเสงเลยไอ้ตามาไอ้ตาหาเออเออแม่ดูลูกเออแม่ดูใช่แม่เดช อืมนี่ด่าหายังลูกอาดึงช่วยป้าค่ะได้นี่ป้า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 เฉยป้าไปแม่ป้าแม่เนาะแม่เนาะลเนาะเม่กินข้าวอยู่ลูกเว้ยอืกินข้าวอยู่แม่กินข้าวเฮ่ยฉันน้อยอินเตอร์นี่บอกไม่มานะลูกมึงไกลบ่าไกลมึงยังบมาไกลน้อยแมนเจอจนตายเบิดไปหน่อยมันอันนั้นอากาศหนาวบางนึงนี่อ๊อฟอ๊มึงในป่านุ่งเลยมึงในลานน้อยนะลานน้อยขี้ห้ขี้ห้อนพุ่น่ะ เวลาลมหน้ำว่านี่อุ้ยเป็นนั้นเป็นขี้กิ้งเงือกได้ผลนะมือป้ามีแต่น้ำคูดเห็นป้าไปหาหน่ใหม่น้ำคูดมือป่าแมวมาแล้วจื้อแม่ได้พี่น้องเลยเขาได้ไปวันเช้าวันอาทิตย์พูดไหนคำบางนี่ไม่ได้มีเวลาไปเพราะว่าไปส่งน้ำกำช่วยเล้วส่งดาำมากกับช่วยแล้มันก็ได้ขั้นเด็ดแต่วางช่วงนั้นมันหนาวเลยพอไปเยอะมันวดก็เลยปวดอยู่ไปหาหน่ใหม่หน่อมันพี่น้องเลย ไปไฮฮ้อนแดดนะหายใจบ่อคำมันแดดมากเลยกับแมงเตอร์นี่หายใจผืดใจตันขึ้นอาการเก่าเริ่มกับเริ่มขึ้นเลยได้เนี่ยถ้ามันบ่แดดถ้ามันลมมันยังกับธรรมดาอยู่พออยู่อยู่เวลาแดนฮ้อนเลยหายใจเบี้ยอ๊อกโรคหอบหืดอันเก่าอะไรพี่น้องเไงบังใช้หลานหน่อยบังปับก่อนปับก่อนก่อนเฉยเอ๊ะคนน้อยนี่ ่าลู <inaudible> <and> <Supreme> <fun Tokyo and rest> ้ละคนน้อยชื่อแม่แล้วอันนี้แม่ไปใช่กะฮะเดี๋ยวเห็นแม่กะห้่งหาด้วไดล้เพิินกะจื่อได้เบิ่งไก่บ่โดผู้ไก่ไก่กัมันห่อน่ะเห็นบ่รับตายชื่ออยู่จักชายตัวนึงเห็นว่าสาวานี่้เตอเอาถิมเขาคอกนะใช่เห็นเน่ยชิวเอาไเลยชิหายนี่พอแล้วอยากนอนว่า กนอนบ่ไปนอนบ่ะเงนอนเลยเน่ยนะห้อนี้นเตียหัวเอาให้เชียาให้เยกยามเอรเนยามอี่มห้อนะออนเดช่วยออนเียจได้ยังไงไปลำปลาบ่ได้ยังอยากไปลำป้าเลยเฮ้ยแกด้วากไปลำป้าโอ้ให้วเชียวไปนอนปะไปปไปแต่้งนอนไปแต่งอูไป

ไอ้กินก็ดึงปึ๊ดนาเอาไปเด้อมาดูละกิน่กินนนอนเด้อนอนเด้อเดี๋ยวเช้านอยป้าไปรลับไอเด้ออาเบื่อได้หนิเด้อไอตามาหาบ่เห็นได้หนิแต่งเอ้เลยจีแข่งเอ้เด้ไอเอินแงนน้อยได้ผไอตาหมันแบบเบียกับเลื่อกับไอตาอเินกายท่านเด้อหนิจะนอน

นอนนอนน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 ออยพันหายอยากนอนเลพี่น้องเยห่อนะจะไปใช้กันนาวกันันไปง่อีกมันห่อนก็ไปง่าอีกจะไปใช้เระต้องไปทางไหนไขว่สี่าน่งนาวแลวใครแน่ข่อยเพราะว่ามันหันใจออกนะย้ำห่อนะขอหันเช็ด กินยาอีกแล้วยาเบิดเดี๋ยวไปชื่อยออใหญ่ได้จุ้ยกัป้าก,กันเลยกินยาอนะกินยาอันนี่เด้อยาไปเอาต่อยามากินได้กี่เนหะ็นไหมยานั่นเบิดยาแล้วก็มันมันหนาวช่วงหนาวนะใครเนี่ยมันเย็นเนี่ยอากาศเย็นน้องหายใจก็สะดวกนะบัดเวลามันห่อนแบบนี้เด้๋วก็บหายใจฝืดน,นอนกับขึ้นกันเนี่ยทำบ่อควายรับหันชินอนเลยหลานน้อยกับแบบนี้ ไปเด็กนอนแน่น่ะครับตามาตืน้ยนอนเขาเดียวแป๊บเดียวนอนอ่ะป้าลุงเลยนันเลยชิเช้าละทีเนี่ยยังไรอ่มชิเสียดฉัดิแม่พ่อเช็ดแนหยังได้แค่เดียวเช็ดยังก็ค่อยยังตื่นนะยังเฉาถุมือไว้ไปชักผ้าได้บ่หนึ่งเฮ้ยชักผ้าเข่งหนึ่งอ่ะสามเทือตื่นมาอยู่สามเทือนอนติสามเทือนอนนอนอากาศตื่นขคาเดียวอากาศ ยไกอนักผ้าไปซักไมครับคือนอนคือนอนตื่นไว้แทบบอกพังป้าสิบอกฟังพังก่อนฟังป้าเบ้าก่อนเชี่ก่อนสชนอนอ่ะวันนี้น่ะนอนนันหึงถ้าป้ามาจะรับไอ้ผู้เดอจึงตื่นเด้อเด้อเด้ออย่างนินบ่ป้าบอกนะนอนหึงให้แม่ได้เห็ุเวียกหรือว่าให้แม่ได้พักผ่อนเช้าเมื่อยแน่เด้ออย่าเบิ่งช่างใช่เด้อเด้อโอเคโอเคอยู่บ่ป้าเว้านี่ยเฮ้อ โอเคนะยิ้มกูชิบโอเคนะตาเบิ่งเนี่ยบอโอเคบ่ลูกบ่โอเคเลยลูกแม่เฮาเมื่อยเลยแม่อาโน่โน่โน่ไนตาไอเตยยังว่าเดี่ยงลูกเราเมื่อยบ่แม่เมื่อยบ่คือไอ้นางนี่ที่แม่เผื่อน่ะเพป็นบอกเลยเนี่ยว่าอันเล่าก็จนเมื่อยแล้วจนว่าอันคุ้มตาแล้วจนลำมที่แม่ตีเพื่อสั้นแล้วเดี่ยงลูกอย่เดือว่่แม่ชอนเอิ่มพยนถามคื้นนี่เด้เดี่ยงลูกเมื่อยบ่แม่เพื่อน่ะ เมื่อยเห็นเล้เด so mm ี่ยงลูกไผื่อชีเมื่อยวะเนือว่าเนาะเดี่ยงลูกคนละคือนางนี่เนาะพ่นมาแล้วลูกเราก็อยากนอนกะเดือดเทอลูกเราหายแล้วก็คุมตาแล้วจนล้ำที่แม่พ่นอ่ะเออนั่นแล้วว่าขันแนมจะดื้อเรื่อบนี่วะไอเตอร์พ่นถามแม่ช่างว่าอะไรพี่น้องไอเดี่ยงลูกเพื่อชีไงที่แม่พ่นอ่ะเพื่อชีไงวะยุ่มท่องกะเตอร์แน่นจันสบายเนาะเออใครแน่อยู่ใครกว่านั่นเนาะใครแน่ มันก็ค่อยง่ายไปแล้วเ็กน้อยเนาะเพื่อจะง่ายก็สบายข้านก็สบายพูดแด้วงมันสบายเดี๋ยวทายเตือนแล้วจะทำางเพื่อชีง่ายเนาะจุกเนาะง่ายทาเตือแล้วเฮ้ยบุกหาบุกไม่ได้ก่อนนะใกล้ได้ได้พี่น้องเลยตอนนี้ก็สองโมงสี่สิบห้าสิบเลยสามครึ่งก็รับได้แล้วเพื่อไปเพื่อมาเอาโน้มเอายงมาให้เพื่อนอี่แน่นี่เหรอเพื่อนอยาก ใครแน่แล้วว่าเดียนเนาะบม่ได้หายไปไหย่างว่าใครแน่อยู่เช้านี่บม่ได้หายมันอยากแบบว่าไปห้องโรงเรียนหล่อยกะใครแน่นะเวลาตอนอยากอยากตอนอยากไปตอนไปนี่แหละหองเทือนวน่ะกะห้องโรงเรียนหน่อยกะใครแน่สิไปได้ฮะเมนเชื่อติ้งมาเลยเพคนมาบอกไปคนเออจังหมเราสิไปยันเราไปเบียกเราออกไปชื่อเครื่องชื่ออย่างเราไปเจ้าอ้าเมื่อแต่ไปโอ้ย อันนี้ว่าสีนอนนั่นบ่อ้ยอยู่ร้องเพลงบ่บ่อ้อยว่าดูละไปไปได้เลยไสิไปรับอ้ายก่อนเด้อจะถอดรัดอ้ายตากับเอ้อช่วยดูอ้อยอยู่เฮ้ยเลยเสร็จแล้วโอเคบ่โอเคอยู่ว่าดูละเฮ้ยโอเคบ่หันสิดุกไปได้ไม่ต้อลุกไปด้วยพี่น้องเออเป็นลุกแม่ไปชี้เดี๋ยวกาย่อคอโดนมุนันในตาจนตื่น ถ้าได้เมื่อนตาให้ก็ไปแล้วมือได้นี่เนาะจะหน่อยขึ้นอันนี้นี่อันนั้นได้เนี่ยอยากบืนตกอู่ได้นี่เมื่อนั่าจับอู่ขึ้นชิดเลยงอคอขึ้นในตาแม่มาน่องแม่คนวะเก่งแทบวะใช่ลูกล่ะอ่ะกินจื่นม้แอ่ะคนจื้อแม่นี่คนในหน่อยนี่หาฮกเดือนกับจักแม่ได้จื้อแม่ได้คนมันอยู่แต่น้าแม่วะเนาะชิดแล้วเดี๋ยวดูกเมื่อถนัดพี่น้องเอ้ยบ้านเดียวได้ มานอนดอกวชงบานนี่ชื่นตานอนไหนห้องอากกว่าก้ใช่วาเยอะ่เอหดูละวฮ้่ห้องกกว่าก้ว่ะวายเยอะค่แน่ได้ขบาสีคแน่นบสีนะเออสีผิวคนก็คือสีอันม่านบ้านได้พี่น้องไอ้เตย์เือนแนอนนเินดำดำมืขา อันนี้คือใครแนี่ยโย่ของชมนี่ชาเล่บันนาแบบใส่อ่านอนชานอนดูนอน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 ชาเล่บันนาเฮ้ยไอเต๋อเฮ้ยบ๊ายบไปบ๊ายบายนอนดูนอนอ่ะมากวนลานเลยจ้าพี่น้องเอ้ยเมนเกอร์กสิไปรับลูกแล้วบ้านนี้รับไอ้ตาก็ต้องเชื่อก่อนเนาะแม่งเชื่อชวนไปเลยนะโอเคไปไปไปนอนนอนอ่ะนอนดูด้อโอ้ยให้ลานนอนก่อนปุ่นปุ่นนอนหย่าซะได้บ้านนอนอ่ะนอนยาก มาตื่นนะตื่นง่ายนอนยากนอนตื่นใครหรอนอนบัดเพื่อชีเฮ็ดหันเฮ็ดนี่บัดตื่นเลยข้าเดียวเอะแป๊บเดียวเบิกนุ่มให้อ้ายก่อนเฉยด้วยนอนพันอย่างนอนเนี่น่ะตาเพิ่นบัดแต่ละห้องกุกวัเวพันอย่างนอนอยู่เตรียมนุ่มไปเพิ่นเวลาไปหอเด็กก็จังบม่ได้ชื่ออีกเนุ่มไปก่อนใส่ถุงเอาเสื้อกันยาวให้อ้ายก่อนด้วยหอนส่งแขนยาวเสื้อกันยาวอืม หาเสือหาหมวกใส่ได้ในห่อนใช่ไหมฮัมหาเสื้อไอ้ตาก่อนเสือเขนยาใส่มันห้อนเลยเสื้อเขนยาปพกใครเนี่ยไปไพี่น้องเลยเตรียมตัวไปรับลูกรับเต้าก่อนบานเนาะนอนนะบอสอาตัวนอนนอพี่น้อนนอนนอนบ้านแต่เราบ่นอนง่ายว่าอะไรกว่า เปิดเตียปกนอนเปิดนอ่ตื่นแต่โดนเตือนเลยเนาะแต่ก็นอนน่าเอียวนนอนนอนใช้ดูไปมีไฟกวนนะอ้ายกันยังบมาเดี๋ยวอ้ายมาสีเสยเชลเลยสีตื่นง่ายอีกอ่ายมาเด้๋ยวเอนเตือนเออเพิเนี่ยือบหัวแล้วไปไปฉันไปรับหลานกันเด้อเด้อเอ้ไปสันพี่เ้อไับไอ้ตาเำลชื่อยคนกันหานหอยก็นอนเลยอ้อเ่นเนาะ บอมีอันนั้นแก่ก็เด็ดแดดโอ้ยอยู่บ้านกับฉัน้อยฉิมีอยู่เลยพี่น้องเลยเงียบเนาะแต่มีคนแต่เพื่อนเราบางไงอ่ะเพื่อนห้างวัดมีคนนี่กับเพื่อนุงเพิ่มนี้เนาะเพื่อนแม่น้องนี่นี่เนี่เบิดนอกนั่นกับมีแต่เพื่อนห้างเบิดเลยแต่กับเพื่อนแม่น้องน้อยนี่แม่น้องอินเตอร์นี่เนาะ พี่น้องไงคุณเตรียมใส่หมวกใส่ยังหมวกกับปิดบุอยู่แล้วเพราะขังหนาเดีหน่อยสิเดี๋เนาะหนาเดี๋ยวหนาดำตรวยังดำตืมเลยพี่น้องเลยมันตากแดดตากลมลมอู่อู่ไปแต่ละเมือเ่อทิดเชอร์กันใส่เสือเ้อกันยาวไปเพราะมันบหมอกห่อนี้เดี๋ยวมันลมดีขามาหน่อยห้องนั่งเล่นาเนี่ยให้พี่น้องเลยเนาะมาต่อกันอีกคลิปหน้าแด้วคลิปนี้กันสิจบคลิปก่อน ไปรับลูกรับลานก่อนเนาะเพื่อไปเพื่อมาทอนเนี่ย,ย,ยทอนนัยเนาะไปคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้แม่ลุงเตอร์เด้อพี่น้องเลยที่สำคัญกับเบิร์นโฆษณาให้แน่เมื่อวานนี่กับเวลงคลิปให้พี่ให้น้องเบิร์นเลยเนาะโดยรับคลิปนี้ลาพี่แล้น้องไปเพ่งซ้ำนี้ก่อนสบ,บายดีเด้อเป็นสุขสุขคนเนาะไปพี่น้องเลยไปหารับลูกระบัน